ช็อปไหมช็อปไหมแบรนด์ดัง 2,000 กว่าร้านส่งตรงถึงบ้าน ช็อปมาช็อปมา
ผมดีใจเหลือเกินเลยนะครับเนี่ยทางเจ้าคณะอำเภอก็ได้ส่งพระหนุ่มไฟแรงมาอยู่ที่วัดดอนขนุนนี่แหละครับ
ยากเย็นแล้วกัน รอดแล้วกู เฮ้ยฝรั่งจ๋า นี่เรื่องผีเนี่ยนะ ที่บ้านผมเขาสอนผีไม่มีในโลก
ผีไม่มีในโลก
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวกูจะจับผีมาให้มึงดู
แล้วถ้ามึงละกัน
เออ ไฟยาไวโก้
ฮะ
ไฟยาไวโก้
อะไรนะ
ฝากย่ามไว้ก่อน
โอ้ตายแค่ฝากนี่ฝากยากไว้ก็ไฟยาเวโกไฟยาเวโกอะไรของมึงเนี่ย
มันเป็นภาษาของอาจารย์
อ๋อเรื่องของอาจารย์
เอ็งรออยู่ตรงนี้แล้วกัน จะได้รู้ทีว่า ผีมีจริงหรือเปล่า อยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนาน เจอแล้วละมั้งอนันตปัจชเยอปติเถเถนาอปติยาอปติเถเถคืออปติโทอปติคือคือคือสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ
ไอ้ยอก ผีก็ไม่เว้น เฮ้ย เสียผีเลยกู เฮ้ย
เอาแล้วนะ นับ1 2 3 ថ្ងៃនេះមានការព្រះម៉ែម៉ារី ឲ្យបងប្អូនយកបកាមកប្រាប់សពៀបងប្អូនเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นรายการสดนะครับ วันนี้เราอยู่ในพิธีการนะครับ วันฉลองสมโภชแม่พระยกขึ้นสวรรค์นะครับ
ครับสดจากโรงเรียนศึกษานะครับ วันสมโภชพระนางมารี นะครับได้ยินไหมครับได้ยินไหม test test 1 2 3
ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรอบปีนะครับ1 ปีครั้งเดียวนะครับ งานนี้เป็นงานวันสมโภชพระแม่มารีประจำปี 2555 แต่ปีนี้ตรงกับวันที่ 15 สิงหาคมซึ่งกับตรงกับทุกปีนะครับ ครับถ้าใบหน้านี่ข้างหน้าเป็น แท่นบูชาและพระมหามารีนะครับ
ทั้งที่ผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ ก็ยังคิดถึงเรื่อยไป จะหยุดตัวเองเท่าไหร่ มันก็ทำไม่ เคยไหวยังอยากจะรักไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้ว่า
ฝรั่งลาว
เด็กๆมีเกมหนึ่งเกมที่ทุกคนไม่ว่าใคร เราต่างมีความสุขใจ รู้ ได้เจอ
เฮ้ยไม่ฉากเนี้ยเล่น
ตอนไหนก็ได้ เอายัง
ไม่ต้องตีอ่ะ ตีแบบ
เดี๋ยวจะบอกอย่างนี้ก่อน แล้วกูก็ต้องมาเป็นผู้กำกับอีก
เราต่างมีความสุขใจ ได้ซ่อนหากันไปกันมา เราปิดตายืนนับถอยหลังจนครบค่อยลืม
เรา นักเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษาในโลกเพื่อสอบถามอีก300 ล้านคน ที่ได้ มีแสงสว่างของ
ลืมตาขึ้นมา ต่างก็